เป็นโรคหืดหอบครับเป็นมาถ้าจำความได้ก็น่าจะสี่สิบปีครับ แต่ก่อนผมเข้าโรงพยาบาลบ่อยครับรู้สึกว่าเดือนต่อเดือนนะตอนแรกๆผมเป็น อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับผมเป็นปางตายเลยนะครับ ผมลำบากมากครับ
ค่ะ
หนึ่งหายใจหายใจลำบากหายใจไม่ค่อยออกสองนอนเหนื่อยง่ายมีเสียงวีดแล้วนอนลำบาก
ค่ะ แล้วเราต้องขายอาหารช่วงเช้าด้วย
ช่วงนั้นหยุดเลยครับเพราะว่าทำไม่ได้เหนื่อยให้แฟนขายคนเดียว เราเราแพ้ผมผมแพ้ด้วยเนาะมันมันเหนื่อยทำไม่ได้เพิ่งจะมาทำได้ตอนผมมาเจอยูคอนี่แหละอันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเนาะผมกินเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดสิบห้าวันเนาะผมก็สังเกตอาการตัวเองว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจากที่ผมเดินเข้าห้องน้ำเหนื่อยเอ้ยมันเริ่มไม่เหนื่อยผมหมดสิบห้าวันสั่งมาอีกหนึ่งกระปุก
ค่ะ
มันเริ่มไปได้ไกลแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มไปนาได้ไปไล่ได้ไล่ได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะชิวยืนอยู่หน้าศาลหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และวันนี้นะคะชิวมีเคสลูกค้าค่ะ ซึ่งขายโจ๊กแล้วก็อาหารเช้าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองค่ะ อาการของลูกค้านะคะก็คือเป็นโรคหอบหืดนะคะ จนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลใส่สายระโยงระยางมากมาย เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปหาลูกค้าไปฟังเรื่องราวของเขากันนะคะ ว่าเป็นมายังไง และตอนนี้อาการดีขึ้นยังไงบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่นะคะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวกับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ครับผมชื่อกิตติเกิดสุวรรณครับ
ค่ะ
เป็นโรคหืดหอบครับเป็นมา รู้สึกว่าหลายปีแล้วครับ ถ้าจำความได้ก็น่าจะสี่สิบปีครับ
อืม พี่กิติรู้สาเหตุของการที่เราเป็นโรคหอบหืดไหมคะ
ตอนแรกไม่รู้ครับตอนนี้มันหายใจไม่ออกแล้วไปหาคุณหมอ
อืม
ก็คุณหมอก็วินิจฉัยออกมาว่าเป็นหืดหอบตอนแรกๆผมเป็น อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับผมเป็นปางตายเลยนะครับเจาะ
อืม ยังไงบ้างคะ
ใส่ใส่สายยางครับผมทรมานมากครับใส่สายยางเดียว
ตอนตอนนั้นพี่กิติอยู่กี่วันนะคะที่โรงพยาบาล
ผมอยู่ประมาณห้าหกวันนี้แหละครับ
ห้าหกวัน
ครับใส่สายยางนี่ทรมานมาก
ค่ะ
หายใจก็ลำบากเนาะแต่เราก็ต้องทน
เข้าโรงพยาบาลบ่อยไหมคะพี่กิติ
แต่ก่อนผมเข้าโรงพยาบาลบ่อยครับรู้สึกว่าเดือนต่อเดือนนะทีนี้ผมออกจากโรงพยาบาลมาได้ประมาณสักสองสามเดือนผมมาดูเฟซมาเจอหน้าเฟซมาเจอยูคอตัวนี้แหละครับก็เลยปรึกษาแฟนว่าเออน่าจะลองลองลองสั่งมาทานดูครับ
ค่ะ งั้นขอเท้าความก่อนตอนแรกที่ที่เป็นอาการเนี่ย
ครับผม
อาการมันเป็นยังไงบ้างคะ มันทำให้เราใช้ชีวิตลำบากยังไงบ้างคะพี่กิติ
โหลำบากมากครับ
ค่ะ
หนึ่งหายใจหายใจลำบากหายใจไม่ค่อยออกหายใจไม่สะดวกเลยครับสองนอน
เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายมีเสียงวีดแล้ว
ค่ะ
นอนลำบาก
ค่ะ
นอนนี่ลำบากมากเลยนะครับ
ค่ะ ข้างหลังนี้พี่กิติเล่าให้ชิวฟังว่าเข้าห้องน้ำยังเหนื่อย
ยังเหนื่อยเลยครับ
ค่ะ
ครับคือทำอะไรลำบากอะเหนื่อย
ค่ะ
ไปไหนก็ ลำบากเหนื่อย
แล้วเราต้องขายของ ขายอาหารช่วงเช้าด้วย
ช่วงนั้นหยุดเลยครับเพราะว่าเพราะว่าทำไม่ได้เหนื่อยให้แฟนขายคนเดียวเราเราแพ้ผมผมแพ้ด้วยเนาะมันมันเหนื่อยทำไม่ได้
โอ้ ค่ะ
เพิ่งจะมาทำได้ตอน ผมมาเจอยูคอนี่แหละครับ
ค่ะอ๋อ
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่ออยากทราบเคสหนักๆสุดของของเหตุการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เหตุการณ์นั้นน่าจะผม ผมน่าจะเกิดแพ้ควันบุหรี่จากลูกค้านี่แหละครับและน็อกเลยครับไปโรงพยาบาลใส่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 หลอดเลยครับ
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นนะ ก็เหนื่อยบ้าง หอบบ้าง คือทำอะไรไม่ได้อะ
คือไปแล้วก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ใช่ครับ
อืม
จนแบบ รำคาญตัวเองอะมันมันเราเคยเดินเหินสะดวกสบายเนอะแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเป็นขึ้นมาแล้วมันมันลำบากอะมันรำคาญตัวเองแล้วเราเคยเดินเหินสะดวกสบายแล้วมันเหนื่อยอย่างเงี้ยพอดีมาเจอยูคอนี่แหละครับเป็นตัวช่วยสุดท้ายเลยแล้วครับ
อ่า ตัวช่วยสุดท้ายอยากทราบว่าครอบครัวพี่กิตินี่เป็นยังไงคะหมายถึงว่าอาการเขาเป็นเหมือนพี่กิติ
ครับครอบครัวผมเป็นอยู่สี่คนครับ
เป็นหอบหืดทั้งสี่คนเลย
ครับห้าทั้งพ่อพ่อเสียไปแล้วครับ ตอนนี้พี่กับน้อง เสียไปอีกสองเหลือสอง แต่ผมโชคดีที่ว่าผมมาเจอยูคอก่อนครับผมก็เลยยังอยู่ครับและอยากจะฝากคนที่เป็นหืดหอบเหมือนผมเนี่ยครับทานยูคอก่อนที่เราจะเป็นอย่างผมครับยูคอช่วยได้ครับอันนี้จากประสบการณ์ของผมนะครับอยากจะให้คนที่เป็นหืดหอบเหมือนผมเนี่ยลองลองเปิดใจดูครับอย่าต้องใส่สายยางอย่างผมแล้วค่อยมาทานอย่างเงี้ย
โอ
อย่าให้โอกาสเอาโอกาสตรงนี้หายไปครับ
้ หลังจากอาการตอนแรกที่เราเหนื่อย
ครับ
หอบนอนไม่หลับแล้วก็แพ้ต่อสิ่งเร้าต่างๆแล้วพอมาเจอยูคออาการเป็นยังไงบ้างคะพี่กิติ
อาการตอนแรกเนาะผมกิน เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดสิบห้าวันเนาะ ผมก็สังเกตอาการตัวเองว่าเฮ้ยมันดีขึ้นมันเริ่มไม่เหนื่อยจากเราเดินเข้าห้องน้ำไม่ได้เฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่กิติแค่สิบห้าวัน
ครับผม
วันละสองเม็ดก็เท่ากับสามสิบเม็ด
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมผมยอมเลยครับขอให้ผมหายเหนื่อยเดินได้ ผมเช้าเย็นน้ำอุ่นนะครับกินกับน้ำอุ่นจากที่ผมเดินเข้าห้องน้ำเหนื่อยเอ้ยมันเริ่มไม่เหนื่อยผมหมดสิบห้าวันสั่งมาอีกหนึ่งกระปุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มไปได้ไกลแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มไปนาได้ไปไล่ได้ไล่ได้
โอ
กระปุกที่สองผมเริ่มเห็นผล
้
เออเราจะเริ่มแบบมีภูมิต้านทานขึ้นมา
อ่า
มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่าใช่ ร่างกายเริ่มแข็งแรงเริ่มรู้สึกว่ามีแรงมากขึ้น อ่า
ครับผม แต่ผมผมผมอยากจะบอกพี่ๆน้องๆเนาะคนที่เป็นหืดหอบเหมือนผมเนี่ย
อ่าได้เลยค่ะฝากเลยค่ะ
ผมว่าตัวนี้น่าลองเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนเสียส่วนได้อะไรกับบริษัทเนาะ ผมเป็นคนผู้บริโภคนะผมอยากจะแชร์ประสบการณ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือดีจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะผมกินแล้วมันดีอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ผมก็กินมาเป็นปีแล้วร่างกายผมก็แข็งแรงเนาะผม
ค่ะ อ๋อก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอืมดีมากเลยค่ะ
ทานครับ ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็มาช่วยแฟนขายของขายอะไรได้ปกติอ่ะ
ค่ะ ก็คือใช้ตอนนี้คืออาการของพี่กิติคือเป็นปกติแล้วใช้ชีวิตปกติแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็มียูคอเป็นส่วนช่วยในชีวิตประจำวันก็ยังทานต่ออยู่เรื่อยๆ
ทานต่อเรื่อยๆครับ
และแนะนำให้แฟนทานด้วยไหมคะ
แฟน บางทีแกทานด้วยนะ
ค่ะ
บางทีแกเหนื่อยแกทานแกก็ว่าเออมันก็ดีขึ้นเอาดีขึ้นเราก็ทานด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นการการันตีพี่กิติคะเต็มสิบคะแนนให้ยูคอกี่คะแนนคะ
ครับ ถ้าผมเองผมให้สิบเลยนะครับ
โอ
ผมผมเจอกับตัวผ้มเองนะเนาะ
ค่ะ
ผมอยากให้คนที่เป็นหืดหอบเนี่ยลองลองลองเปิดใจลองมาทานตัวนี้ดู
ให้คนอื่นลองเปิดใจ
ครับบางคน
อืม
ไม่บางคนนะอย่างที่ผมเจอมาเนี่ยไม่
ค่ะ
บางคนไม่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 ค่อยเปิดใจเนาะ ถึงไปหาแต่หมอหาแต่หมอ
ค่ะ
แต่ก็แต่อย่างผมผมเปิดใจอยากให้เปิดใจนะตัวนี้ผมว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ นี่ผมเจอกับตัวผมเองเลยนะครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่ายูคอนะคะมีสารสกัดนะคะจากสมุนไพรเข้มข้น สิบสาม ชนิดนะคะก็จะเข้าไปช่วยบำรุงร่างกายเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผู้ที่มีอาการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหืดหอบภูมิแพ้ไซนัสหรือโรคทางเดินหายใจต่างๆนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะพี่กิติที่ให้ยูคอได้ดูแลสุขภาพหวังว่าคลิปนี้นะคะที่ทุกคนได้ดูนะคะก็จะเป็นพี่กิติจะเป็นวิทยาทานนะคะอีกหนึ่งเคสให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ชิมี
ครับผม ครับ ครับผม
gift set จากบาลานซ์ยูคอนะคะให้พี่กิติด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอฝากอีกหนึ่งข้อนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะเดี๋ยวติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
วันที่คุณสามีเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะก็คือก็ไม่คิดว่าแกจะเป็นมากขนาดนี้เนาะพอดีแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่ว่าแพ้ควันบุหรี่จากลูกค้าดูดแล้วเข้ามาเนาะแล้วทีนี้ให้หลานไปส่งพอหลานไปส่งปุ๊บหลานบอกว่าอาเนี่ยต้องใส่สายยางเนาะไอเราก็ใจคอไม่ดีเนาะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะพอทีนี้พอจะออกจากอยู่อยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์กว่าก็แกก็อยู่บ้านแกก็เออใช้ชีวิตประจำวันพอมันไม่ไม่ค่อยดีขึ้นอ่ะทีนี้แกก็ไปนอนดูในในโทรศัพท์แกเห็นผลิตภัณฑ์ยูคอเนี่ยเนาะและแกก็ลงไปแกก็ทานมาทุกยี่ห้อแล้วไม่ว่าจะยี่ห้อไหนๆที่เขาเสนอมาเนาะมันทานแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เลยลองดูยี่ห้อนี้แกก็ว่าแม่มึงลองสั่งยี่ห้อนี้ดูไหมก็เลยว่าอ่ะลองดูเอามาทานดูแกก็ว่าลองเช้าเย็นเนาะอ่ะเช้าเย็นเราทานไปประมาณอาทิตย์หนึ่งก็อยากจะแนะนำเนาะว่าผลิตภัณฑ์ยูคอเนี้ย โอเคมากเลยเพราะว่าขนาดยุงเคยอยู่กรุงเทพเราก็เคยเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างไม่ว่าทุกยี่ห้อเราไม่อยากพูดเนาะมันอาจจะกระทบถึงเขาแต่เราก็ขอเสนอว่ายูโคเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดมันเป็นก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าหมอเราก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งว่า ดีมากคือมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเราได้หลายๆอย่างเนาะทีนี้พอจะดีแฟนแกทานไป สิบห้าวันแกว่าอุ้มแม่มึงเดินได้อะไรได้ปกตินะเราก็ว่าเอาสั่งสั่งโตแล้วก็เคยมีแบบว่าสั่งสองได้สามเราก็ดีใจเนาะก็ทานทานมาเรื่อยๆเราก็เลยว่าเออดีมากก็ดีใจเนาะเราก็เลยเวลาเขาขอสั่งก็คือเอาสั่งได้เลยไม่เคยมีขัดและก็อยากจะบอกคนอื่นทุกๆคนที่ว่าอย่าไปคิดว่าเอาเงินแค่พันเดียวซื้อชีวิตเราไว้มันได้มากกว่าพันเราทำงานเราได้เยอะกว่า <laughs> จริงๆนะพูดจากใจจริงเราไม่เคยยอมรับยี่ห้อไหนเท่ายี่ห้อนี้เพราะว่าเราลองมาทุกยี่ห้อแล้ว ก็อยากฝากทุกๆคนเนาะที่ว่าเปิดใจสักนิดกับชีวิตคนเราที่มันยืดยาวมากกว่าคำว่าพันหนึ่งนี่มันเยอะมากชีวิตเรามันอยู่ได้อีกนานแสนนาน ขอบพระคุณมากนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาส
ถามถามหน่อยว่าตอนที่พี่ต้องมาทำคนเดียวเหนื่อยไหมคะ
ก็ก็เหนื่อยแต่เราก็ห่วงเขาแต่พอได้ยูโคมาเราก็เบาใจเพราะนึกนึกไม่ออกอืมนึกไม่ออกก็อยู่คอเขาแม่มึงนึกไม่ออกก็อยู่คอ
มีแอบร้องไห้ไหม
<laughs> คือคือเขาทานได้แล้วมันไม่มีผลเสียต่อร่างกายเราเนาะบางทีเราก็แอบกินของเขาเรื่อยเวลาเราเหนื่อย
ดีค่ะก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่เราเราก็แอบกินของเขาเรื่อยแล้วว่านิดนึงก็ยังดีแต่แรกเขาเขาให้เราแม่มึงกินด้วยกันแม่เรากลัวเขาไม่พอนะเราห่วงเขา <laughs> เออทีนี้เราก็
เอามาให้เลยเอามาให้เลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ทีนี้เขาสั่งตลอดเลยนะเคยสั่งสามแถมหนึ่งก็มีเออสั่งเรื่อยสั่งเรื่อย